ฮักดีโดยทีมงานของเจ๊ฟองเบียร์ร่วมกับพี่หนึ่ง M150 ร่วมมวลหน้าห้างสนับสนุนปีที่2พอพนันซอฟต์พาวเวอร์ไทยไปกับ M150 สูตรหอมน้ำผึ้งในราคาสุดคุ้มแค่10 บาทเท่านั้นพี่หนึ่ง M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ก้าวหลังสู่ความภูมิใจภายใต้การบริหารงานของผู้บริหารหนุ่มมาดกู้จู่ยมนินกับหมอลำเพลินหมายเลขหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สโลแกนลูกหลังนี้ สาวน้อย soft power
สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอขอบคุณ พีพีพาพูดดีโดยทีมงานของเจ๊ฟองเบียร์ร่วมกับ ทางวัดสวรรค์วนารามพี่น้องชาวหนองหินตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น และขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่าน ที่เสียสละ มาให้แรงใจกับพวกเราขอให้จงมีความสุขใจของพวกเรา จนถึงเวลาเลิกลา
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
พีพีพามุ่นดีเจ๊ฟองเบียร์ร่วมกับผู้ดื่มM150ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ 100% ตราอร่อยดีอร่อยทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลก
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 บนเส้นทางหมอลำเพลินยังก้าวเดินวัดศรีทศวรรษ
ประสบการณ์ศิลปศาสตร์พร้อมประกาศของที่บ้านเรา
เสียงพิณเสียงดาวแค้นเสียงเจ้าอยู่ชุมชน
ให้เพื่อลงทุนจากทางเรื่องพันงาน
41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอตัวสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเดินสิพาเดินนางเดิน สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 เสียงพิณเสียงข่าวแค้นเสียงเช้าอยู่ชุมชน
ให้เพื่อลงทุนจากทางเรื่องพันงาน
41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานล้ำเลิศ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ ขอตัวสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเดินสิพาเดินนางเดิน สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ฮัลโหลจริงอ่ะขอรีบลงมาก่อนลูกลงมาก่อนนะครับขออนุญาตพี่น้องเนาะนะครับเพราะตอนนี้ท่านประธานเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับฉะนั้นขออนุญาตพี่น้อง FC แฟนคลับนิดนึงนะครับ อ่ะ เชิญครับ
เคยว่าฝันในงานแต่งให้ลงตัว แต่เมื่อนี้ได้มาลาบัวในงานแต่ง อายขอโทษน้องลา จากหัวใจ มันเป็นไผ คือได้ใจ อายแท้น้อ
ส่งมอบความสุขกับช่วงคอนเสิร์ตช่วงแรก มอบหน้าที่ให้กับน้องชันและเอมี่เพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ